พี่หน่อย
สวัสดีครับผมตะวันฉายประคัดมวยไทยภูเก็ตครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ4 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
สอสมัยครับ
เรามาอยู่ที่นี่เลยเหรอ
ก็ขึ้นมาเก็บตัว2 อาทิตย์สุดท้ายครับ
อ๋อต่อถ้าจริงเราซ้อมอยู่ที่
ภูเก็ตครับซ้อมทำร่างกายอะไรที่นู่นมาพอเรียนด้วยครับ
ภูเก็ตเลย ที่นู่นเลย แล้วอยู่ที่นู่นมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
อยู่ที่สอสมัยครับ
ไม่ที่ใต้
ที่ ใต้ไม่มีที่ค่ายเองไม่มีเลยครับขึ้นมาปั้มที่นี่เลย
อ๋อก็คือวิ่งทำน้ำหนักอยู่เสร็จแล้วก็ขึ้นมาหาคู่ปล้ำที่นี่เลย2 อาทิตย์
ครับครับ
ก็ที่สอนใหม่แล้วใครช่วยบ้างอ่ะ
มีเยอะเลยครับพวก
เพื่อพี่ๆที่ค่าย
กุมารเพชรพี่สมานชัยเยอะ
เพื่อนในค่ายที่นี่ช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ประมาณ16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณ55ได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องบู
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสมิงเหล็กเนาะ
ใช่
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ศึกษามาครับ
มวยสไตล์อะไรอ่ะ
ฝีมือจุกจิกครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆก่อนครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไป
ครับ
มีอะไรจะแก้ไขอุ้ยเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
สมานชัยสิทธิ์พิทักษ์ชัย
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก4
อ๋อชนะต้องไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
108ครับ
108วันนี้ต่อย110เนาะ
ครับ
โตขึ้นด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไง
ใช่ พอดีเลย
พอดีเลยรอชั่งจริงเดียว
ครับ
ร่างกายตอนนี้
เกิน100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ5 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยที่ประมาณ
29 ครั้ง
คนจังหวัด
ภูเก็ตครับ
เด็กภูเก็ตเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวภูเก็ตทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูเนาะ
ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ